มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมไปเยี่ยมนางเทียม มีนักเขียนคนหนึ่งเนี่ยเคยอยู่กับผม ฝีไม้ลายมือสุดยอดวงการยุทธจักรคนเก่าๆจะรู้จักดีชื่อเทียนชัยลาภานันท์ โอ้เขียนหนังสือสนุกมาก ปรากฏว่าเทียนชัยแม่งโผล่มาที่ในห้างเทียม นั่นเอ้ยเทียนชัย อยู่นั่นละไปเอา ไปเอาเงินกับเลขา แล้วคนที่มาตอนสิ้นเดือนเนี่ยแก่ๆทั้งนั้น ลูกน้องข่าวแก พอแกออกพอพอพวกนี้จบถึงอายุต้องเกษียณไปต้องไปนี่นะ แกยังให้กลับมารับเงินเดือนเก่าเหมือนเดิมแต่รับกับแกนะ เพราะแกบอกว่า ไอ้ลูกอั๊วกับอั๊วไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันเป็นระบบแล้ว จู่ๆที่จะมาจ่ายเงินเดือนให้กับคนที่ออกไปแล้วเนี่ยไม่ได้แต่อั๊วรู้ว่ามันลำบากอั๊วเลยต้องให้ ใช่ไหมอันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่มันฝังใจผม อยู่มาตลอด เดี๋ยวนี้คนเก่าคนแก่ของผมเนี่ยพวกเราก็รู้ใครเดือดร้อนมามาหา พี่สนธิครับนายครับ ตอนนี้ ลูกไม่มีเรียนหนังสือเงินทอง เอาเอาไปเท่าไหร่ค่าเทอม นะฮะผมส่งมาเยอะเลย